สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรพิเศษที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายนนะครับเราจะมาเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วย iPhone น่าซื้อแล้วก็ขายดีมากๆนะครับสำหรับ iPhone 13 ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ iPhone รุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับความสนใจแล้วก็ขายค่อนข้างดีเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดนะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่มาแบ่งปันให้กับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานนะครับสามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่าเราจะซื้อแบบไหนดีนะครับซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดเดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันร้านไหนราคาถูกแล้วก็ส่วนลดเยอะนะครับกดสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลยเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 นะครับราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 19,590 บาทแต่พิเศษร้านนี้เขามีส่วนลดเพิ่มให้นะครับน่าจะลดเพิ่มได้อีกประมาณ 10% แนะนำลองกดที่ลิงก์แรกเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการโอนผ่านทางธนาคารหรือว่าอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายเงินแบบไหนสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด5สีนะครับความจุก็จะมี128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับถ้ายังไม่ถูกใจมาดูกันต่อที่ร้านที่2นะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 18,700 บาทนะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้ด้วย เราสามารถกดเข้าไปเช็คคูปองส่วนลดได้ที่ลิงก์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 18,700 ถ้ายังไม่ถูกใจอีกนะครับมาดูกันต่อที่ร้านที่ 3 นะครับที่ผมเลือกมาให้ดู ก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 18,500 บาทเท่านั้น มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย ถ้าเราใช้คูปองราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 เท่านั้นนะครับลองกดเข้าไปดูคูปองก่อนได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับในส่วนของสีมีให้เลือก 4 สีความจุมี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 3 18,500 ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์แต่ว่าร้านนี้นะครับราคาถูกจริง แต่จะเป็นเครื่องนอกนะครับโมเดล LL ราคาก็เลยถูกนะครับประกันจะเป็นประกันร้านจะต่างจาก 3 ร้านเมื่อกี้นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 16,529 บาท มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับถ้าใช้คูปองอาจจะเหลือ 14,000 ถึง 15,000 เท่านั้น ราคาก็ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นเครื่องนอกไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทย ในส่วนของสีมีให้เลือก 6 สี ความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางหรือว่าการผ่อนสะดวกแบบไหนเลือกได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เป็นราคาเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายนนะครับนำมาให้เลือกกันถึง 4 ล้าน 4 แบบเลยนะครับราคาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นท่านชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 18,500 บาท มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีอีกร้านหนึ่งจากแอป Shopee นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ เป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 19,590 บาทนะครับแต่พิเศษร้านนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านลดเพิ่มได้อีกประมาณ 1,000 บาทนะครับถ้าเราใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 18,590 บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 523 บาทต่อเดือนเท่านั้นใครอยากจะผ่อนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ได้เลยนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็เลือกนะครับว่าเราจะผ่อนกี่เดือนสะดวกแบบไหนเลือกได้นะครับแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีด้วยสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน 2 ร้านชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูรายละเอียดของราคาเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูราคาสำหรับโปรเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายนกันนะครับว่า iPhone 13 ล่าสุดซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่สำหรับการซื้อแบบติดโปรเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 13 โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่อนสำหรับโปร dtac สบายเปย์นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 820 บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็พิเศษใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสิทธิพิเศษนี้สำหรับลูกค้า dtac เท่านั้นลองไปสอบถามได้นะครับสำหรับการผ่อนส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ที่ราคา 8,900 บาทเท่านั้นส่วนลูกค้า dtac แบบรายเดือนอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 9,900 ราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับส่วนโปรสำหรับลูกค้า dtac นะครับอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 9,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านี่นะครับสำหรับโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีขาวความจุ 128 กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคา 8,900 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกหลักๆ 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 8,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,000 บาทโปร 1199 ราคา 1,700 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 แล้วก็โปร 899 ราคา 11,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาททั้ง 3 โปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้เราทำเรื่องย้ายค่ายนะครับก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกถึง 1,000 บาทราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้น รวมถึงถ้าเรามี AIS Point ก็ลดราคาเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้สามารถไปสอบถามรายละเอียดของส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ AIS นะครับ ในส่วนของความจุมี 3 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สำหรับสีมี 6 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับ เขาจัดส่ง iPhone ให้เราถึงบ้าน หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,000 นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีดำ สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีขาวความจุ 128 กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ เริ่มต้นกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 11,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 12,900 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ส่วนถ้าเป็นสัญญา 6 เดือนก็ราคา 13,090 บาท เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ลูกค้าใหม่ราคา 11,700 เหมือนกันเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,675 บาท โปร 899 ราคา 12,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท ทั้ง 2 โปรสัญญา 12 เดือน โปร 899 สัญญา 6 เดือนก็ราคา 13,090 นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 11,700 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 1,700 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท โปร 899 ราคา 11,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 899 อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา 12,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 1,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 18,500 นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ช็อปทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ